นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนนะครับ วันนี้เจอกันพฤหัสบดี 17 มีนาคม 2565 ครับ ผมตัวสุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตาครับ
ค่ะติดตามกันต่อวันนี้เพราะว่าภาพรวมตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ก็ถือว่า rebound กลับมาได้นะไทยและเอเชียวันนี้เช่นเดียวกันเช้านี้เนี่ยทั้งฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียทั้งหมดขยับบวกหน้าตาดีเลยทีเดียว
ครับ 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 หวังว่าจะเขียวยกแผงนะฮะจากประเด็นของเฟดเองนะครับ ที่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามคาด แต่ว่าในรายละเอียดน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมจะประเมินเรื่องของการลงทุนวันนี้บ้านเรายังไงบ้างเดี๋ยวคุยกับนักวิเคราะห์กันด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ เฟซบุ๊ก Live ก็มาคุยกันกับนาทีลงทุนได้ แล้วแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ ถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ
ค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่วันนี้กันก่อนนะคะในบ้านเราเพิ่มขึ้นมาอีก 25,000 กับอีก 456 คนนะคะแล้วก็ผู้เสียชีวิต 77 คนค่ะ
ประเด็นใหญ่ที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ไปเช็คกันดาวโจนส์กันก่อนนะครับ ดาวโจนส์เมื่อวานเนี่ยบวกเกือบ500กว่าจุดเลยนะฮะ
ค่ะ
ฝั่งของดาวโจนส์พุ่งขึ้นมา 500 กว่าจุด S&P 500 บวกมา 80 กว่าจุดเกือบ 90 จุดเนี่ยนะครับ ขณะที่ NASDAQ ก็บวกขึ้นมา 300 กว่า 400 จุดเลยเนี่ยนะครับ เหตุที่ปิดพุ่งขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับแล้วก็มีการส่งสัญญาณจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกในปีนี้เพื่อสกัดเงินเฟ้อ เท่ากับว่าตอนนี้ก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดนะครับที่เฟด มีมติออกมาขึ้นดอกเบี้ยระยะสั้นอยู่ที่ 0.25% ขณะเดียวกันเฟดก็มีการเพิ่มการคาดการณ์ตัวเลขเงินเฟ้อปีนี้นะครับสู่ระดับ 4.3% แล้วก็ปรับเพิ่มตัวเลขการคาดการณ์เงินเฟ้อปี 66 อยู่ที่ 2.7% ส่วนปี 67 อยู่ที่ 2.3% ก็ยังถือว่าระดับสูงอยู่นะ ครับ
Good afternoon.
และบอกด้วยว่าการขึ้นระดับเบี้ยระยะสั้นครั้งนี้เนี่ย
I want to begin by acknowledging the tremendous hardship the Ukrainian people are suffering as a result of Russia's invasion.
เป็นไปเพื่อความเหมาะสมในการสกัด การพุ่งขึ้นของ เงินเฟ้อที่พุ่ง สูงแตะระดับสูงสุดในรอบ 40 ปีนะครับ
The human toll is tragic.
ส่วนเรื่องของ dot plot
The financial and economic implications for the global economy and the U.S.
คือทางเจ้าที่เฟดเนี่ยคาดการณ์นะครับว่าเ ฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย
economy are highly uncertain.
อีก 6 ครั้งก็คือครั้งละ
ค่ะ
0.25% ในช่วงที่
At the Federal Reserve, we are strongly committed to achieving the monetary policy goals that Congress has given us:
เหลือของปีนี้นั่นหมายความ ว่าเฟดจะมีการขึ้นอัตรา ดอกเบี้ยทุกครั้ง หลัง จากนี้เลยนะครับก็จะ ทำให้อัตราดอกเบี้ย
maximum employment and price stability.
ระยะสั้นไปอยู่ที่ 1.75 ถึง 2% ในปลาย
Today, in support of these goals,
ปีนี้นะครับแต่ว่าครั้งนี้ทาง
the FOMC raised its policy interest rate by 0.25 percentage
เฟดเองยังไม่ได้ พูดถึงเรื่องของการลดงบดุลหรือว่าการดูดสภาพคล่อง QT ก็คือ ดูดเม็ดเงิน
The economy is very strong, and against the backdrop of an extremely tight labor market and high
ออกจากตลาด ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทำเรื่องของ QE ไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
inflation,
น่าจะมี การพูดในการประชุมครั้งถัดไปก็คือ 3-4 พฤษภาคม
the committee anticipates that ongoing increases in the target range for the federal funds
ตลาดก็เลยยังคงมีสภาพคล่องที่สูงอยู่
will be appropriate.
ประกอบกับเรื่องของ
In addition, we expect to begin reducing the size of our balance sheet at a coming meeting.
บอนด์ยิลด์สหรัฐที่ ก่อนหน้า นี้ตอบรับประเด็นเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลายครั้งไปแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เลยทำให้ตลาดหุ้น
Economic activity expanded at a robust 5.5% pace last year,
สหรัฐเนี่ย ฟื้นตัวขึ้นได้แล้วก็ส่งผลมา ที่เอเชียยังคงไปต่อสำหรับเช้าวันนี้นะครับ
reflecting progress on vaccinations and the
ค่ะ
ตลาดยังได้รับปัจจัยบวกจากการที่รัฐมนตรีต่างประเทศของ
reopening of the economy, fiscal and monetary policy support.
รัสเซียพูดถึงสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนที่ใกล้จะบรรลุข้อตกลงบางส่วนในการเจรจาสันติภาพแล้วนะครับหลังจากที่ยูเครนยอมตกลงที่จะหารือเกี่ยวกับสถานะประเทศที่เป็นกลาง นะฮะก็คำกล่าวที่ออกมาจากทางรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็เพิ่มความหวังว่ารัสเซียจะยุติการทำสงครามในยูเครนนะครับ ฟากของที่ปรึกษาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเนี่ยนะครับ พูดถึงการที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับอาจจะจัดการเจรจานะฮะโดยตรงกับทาง
Згадайте Перл-Харбор. Страшний, трагічний ранок 7 грудня 41-го року, коли
ประธานาธิบดีปูตินผู้นำของรัสเซีย ในอีกไม่กี่วันนี้นะ ครับโดยเขาเชื่อว่าหนทางเดียวที่จะ
ваше небо було чорним від атакуючих вас літаків.
ยุติสงครามนี้ได้ก็คือ การเจรจาโดยตรงระหว่างประธานาธิบดี
Згадайте,
ของทั้งสองประเทศนั่นเองนะฮะ
згадайте це.
ค่ะก็มีแนวโน้มออกเป็นแบบนี้ทำให้ตลาดคลายความ
Згадайте 11 вересня.
กังวลนะคะเพราะว่าฝั่งตลาดหุ้นยุโรปเองก็ถือว่าบวกขึ้นมาได้พอสมควรอยู่ที่ประมาณ
Страшний день 2001 року.
1 กว่าๆถึง 3% กว่าๆเลยนะคะอย่างฟุตซี่ร้อยเนี่ยบวกมา 115.98 จุดนะคะส่วน DAX เยอรมนีค่ะบวกมา 523.47 จุดและ CAC 40 ฝรั่งเศสบวกขึ้นมา 233.64 จุดนะคะตลาดยุโรปถือว่าปิดสูงสุดในรอบกว่า 2 สัปดาห์เลยค่ะแรงหนุนจากสถานการณ์ของรัสเซียยูเครนที่น่าจะมีการเจรจาสันติภาพรอบใหม่นักลงทุนก็หวังว่า 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ยืดเยื้อกับสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยจะสิ้นสุดลงนะคะหลังจากที่รัสเซียยูเครนหารือกันเกี่ยวกับสถานะของยูเครนที่อยู่ภายนอกองค์การนาโต้นะคะก็ออกมาบอกและยูเครนว่าก็คงจะอยู่ในสถานะเป็นกลางส่วนตลาดหุ้นยุโรปก็มีอีกแรงหนุนหนึ่งค่ะเพราะว่าฝั่งของจีนเองนะคะรัฐบาลจีนจะออกมาตรการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจีนมากขึ้นรวมถึงการดำเนินนโยบายเพื่อส่งเสริมตลาดทุนอันนี้เป็นทางรองนายกออกมาบอกเลยนะคะทำให้หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยบวกแรงกว่า 6% เลยทีเดียวแล้วก็ยังมีหุ้นกลุ่มเหมืองแร่กลุ่มรถยนต์ที่หารายได้จากจีนก็พุ่งขึ้นนะคะรวมถึงในกลุ่มสินค้าหรูหราก็ปรับตัวดีขึ้นด้วยติดตามสำหรับคืนนี้ค่ะการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษก็น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับส่วนฟากของน้ำมันนะครับคุณผู้ชมปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับฝั่งของ WTI ลงไปเหรียญกับอีก 40 เซนต์ด้วยกันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือลงไป 1.5% เบรนท์ลงไปเหรียญ 89 เซนต์นะครับฝั่งดูไบฟื้นขึ้นมา 2 เหรียญกับอีก 68 เซนต์ดูไบเนี่ยฟื้นขึ้นมาหลังจากหลุดระดับ100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
WTI ปรับตัวลงหลังจากที่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครนคืบหน้านะครับตลาดยังถูกกดดันจากตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคาดนะครับทาง EIA รายงานครับว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐพุ่งขึ้น 4,300,000 บาร์เรลในสัปดาห์สิ้นสุดวันที่ 11 มีนาคมมากกว่าที่นักวิเคราะห์ ได้มีการสำรวจไว้เนี่ยนะครับขณะที่สัญญาน้ำมันดิบปรับตัวลงหลังจากรัสเซีย มีการพูดถึงว่าตอนนี้ใกล้บรรลุข้อตกลงบางส่วนในการเจรจาสันติภาพกับทางยูเครนแล้วนะครับส่วนราคาน้ำมันของไทยครับคุณผู้ชมวันนี้ใครเข้าไปเติมตามปั๊มต่างๆเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่าเช้าวันนี้ลดลงไปลิตรละ1บาทสำหรับโซฮอล์นะครับแล้วก็เบนซินนั่นเองนะครับตอนนี้ผมเช็คดูทั้งปั๊มเอกชนปั๊มรัฐราคาลงเท่ากันเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ขายปลีกลงเท่ากันก็คือ1บาทนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ถ้าไปดูค่าการตลาดตอนนี้ยังสูงกว่าเกณฑ์นะฮะ ถึงแม้ว่าน้ำมันดิบของสิงคโปร์เองจะเริ่มขยับขึ้นมาแล้วแต่ว่าโซฮอล์เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลงได้อีกเดี๋ยวรอดูราคาน้ำมันบ้านเราวันนี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ราคาพลังงานลงแรงจริงๆนะฮะ WTI แล้วก็ Brent เนี่ยที่ลงมาก็คือเป็นการลงต่อจากวันก่อนหน้าด้วยนะฮะ
ค่ะและยิ่งสถานการณ์รัสเซียยูเครนดีขึ้นแบบนี้แล้วนะคะก็อาจจะทำให้มีโอกาสที่จะปรับลงอีกด้วยส่วนฝั่งของทองคำเองค่ะก็มีการปรับลงเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้นะคะสัญญาทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนเมษายนค่ะลงมาอีก
ครับ
20.50 ดอลลาร์นะคะอยู่ที่ 1,909 ดอลลาร์20 เซนต์ต่อออนซ์ถือว่าเป็นระดับปิดต่ำสุดตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลยค่ะก็มีแรงกดดันจากการที่นักลงทุนขายสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะหลังจากมีความคืบหน้าเรื่องของการเจรจารัสเซียยูเครนแล้วก็ยังดูเรื่องของผลการประชุมเฟดด้วยตลาดทองคำเนี่ยถือว่าปิดการซื้อขายก่อนที่เฟดจะแถลงมติการประชุมนะคะเพราะฉะนั้นดูต่อว่าผลที่มีต่อวันนี้จะเป็นอย่างไรส่วนบ้านเราเมื่อวานนี้ทองปรับไปลงไป300 บาทโดยรวมนะคะขณะที่เช้าวันนี้ทองก็มีการขยับขึ้นมาแล้วค่ะประกาศครั้งที่ 1 อีก100 บาททองคำแท่งขายออก 30,450 บาทและทองรูปพรรณขายออก 30,950 บาทค่ะ
ครับเคลื่อนไหวยังไงก็ยังยืนเหนือระดับ
30,000
30,000 ได้นะฮะสำหรับทองไทยนะครับส่วนค่าเงินบาทกันบ้างครับแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยจากระดับปิดวันก่อนหน้าครับเปิดตลาดมาเช้านี้33บาท34สตางค์นักค้าเงินชี้ว่าเงินบาทอาจจะแกว่งตัวมีโอกาสแข็งค่าขึ้นได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ตามภาวะการเปิดรับความเสี่ยงของตลาดเงินที่หนุนให้นักลงทุนต่างชาติทยอยกลับเข้ามาลงทุนทั้งตลาดหุ้นและก็ตลาดพันธบัตรในประเทศไทยกันมากขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงกับแนวโน้มเศรษฐกิจก็ตามมองกรอบการเคลื่อนไหวเงินบาทวันนี้33บาท25ถึง33บาท45สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
ค่ะส่วนการเปรียบเทียบปัจจัยบวกปัจจัยลบนะคะแน่นอนว่าถ้ามองตลาดฝั่งทั้งของสหรัฐแล้วก็ยุโรปเองที่มีการขยับบวกขึ้นมาได้แรงหลังเฟดขึ้นดอกเบี้ยตามคาดนะคะแล้วก็ราคาทองที่ร่วงลงไปกว่า 20 ดอลลาร์มีแรงขายในสินทรัพย์ปลอดภัยออกมารวมถึงแนวโน้มการเจรจารัสเซียยูเครนที่มีทิศทางที่ดีขึ้นก็เป็นปัจจัยหนุนตลาดส่วนฝั่งปัจจัยลบค่ะราคาน้ำมันที่ยังลงต่อเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันหุ้นในกลุ่มพลังงานด้วยนะคะ
ครับแล้วคุณผู้ชมจริงๆวันนี้นะอีกปัจจัยบวกหนึ่งนะครับรอจับตาฝั่งของ ศบคนะฮะโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ที่ศบคเนี่ยเขาจะคุยกันเรื่องของการคลายล็อกด้วยนะครับส่วนหุ้นไทยนะครับเมื่อวานนี้บวกขึ้นได้แรงนะครับ
ประชุม ค่ะ
23.56 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายอาจจะไม่ได้คึกคักเท่าไหร่
อืม
78,000 กว่าล้านคือกลางๆเนี่ยนะฮะแต่ถ้าดูรายกลุ่มแล้วนะครับยังคงเห็นสัญญาณการไหลเข้าของต่างชาตินะฮะต่างชาติซื้อสุทธิเข้ามาเมื่อวานเนี่ย 6,257 กว่าล้านด้วยกันนะครับขณะที่รายย่อยก็ขายออกมา
ค่ะ
6,000 กว่าล้านนะครับดูรายกลุ่มกันบ้างครับ5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะฮะ5อันดับแรกอันดับ1ยังคงนำมาด้วย KBank นะครับแต่เป็นการฟื้นตัวขึ้นมาถึง4บาทนะครับตามมาด้วยสผ.
ค่ะ
KCE นะฮะแล้วก็ CPO รวมทั้ง BDMS นะครับ
อืม
ภาพรวมหุ้นไทยวันนี้จะเป็นยังไงหลังจากที่เฟดส่งสัญญาณชัดว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมของเฟดโดยเฉพาะ
ค่ะ
dot plot เองมีอะไรแฝงอยู่นะฮะติดตามเรื่องนี้พร้อมกันนะครับคุยกับคุณวิจิตร
อืม
อารยพิศิษฐนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์บล.เมย์แบงก์ประเทศไทยคุยกับเรานะครับสวัสดีครับคุณวิจิตรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับภาพของตลาดวันนี้น่าจะเป็นยังไงครับหลังจากที่เรารู้การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วแต่ว่ามันมีนัยยะอะไรที่แฝงอยู่ที่จะทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราไปในทิศทางไหนกันต่อครับเชิญเลยครับ
โอเค ภาพรวมตลาดวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเปิดบวกนะครับ โมเมนตัมเดียวกันกับฝั่งของตัวตลาดหุ้นเอเชียที่เช้านี้บวกเฉลี่ยสักประมาณ 1% กว่าๆนะครับ keyword เมื่อคืนเนี่ยจะเห็นว่าสัญญาณตัวเฟดเนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 0.25% ตามที่เราแล้วก็ตลาดคาดนะครับ ขณะที่เราไปดูโทนของตัว dot plot เนี่ยที่สะท้อนในฝั่งของตัว มุมมองประธานเฟดต่างๆเนี่ยแต่ละสาขาเนี่ยที่มองว่าดอกเบี้ยในช่วงถัดไปของตัวเฟดเนี่ย จะมีมุมมองต่อตัวดอกเบี้ยอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าสัญญาณเนี่ยคือ
ค่ะ
hint ว่าปีนี้เนี่ยโอกาสในการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งเหลืออีกการประชุมเนี่ยอีก 6 ครั้งเนี่ยจะขึ้นทุกครั้งนะครับครั้งละ 0.25% นั้นเนี่ยด้วยทิศทางแบบนี้ผมเชื่อว่ายังสอดคล้องกับมุมมองของเราแล้วก็ตลาดนะครับที่เชื่อว่าดอกเบี้ยของวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นของตัวอเมริกาเนี่ยจะค่อยๆกลับขึ้นมาดังนั้นเนี่ยคีย์นี้ไม่ใช่เป็นจุดหนึ่งที่ทำลายตลาดอะไรมากมายขณะที่มองในช่วงถัดไปเนี่ยปีถัดไปเนี่ยก็มองว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอีกสักประมาณ3ครั้งนะครับแล้วก็อาจจะแฟลตหลังจากนั้นนะครับทีนี้ด้วยภาพอื่นๆนะครับสัญญาณเมื่อคืนเนี่ยมีจังหวะในการส่งสัญญาณในการปรับในเรื่องของตัวประมาณการเศรษฐกิจด้วยนะครับเช่นในเรื่องของตัว GDP ก็ คัด GDP ลงมานะครับเหลือ 2.8% นะครับขณะที่ในฝั่งตัวเงินเฟ้อเนี่ยก็มีจังหวะในการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินอัตราเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับโดยรวมโดยโทนทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่ายังค่อนข้างสอดคล้องกับมุมมองของตลาดแล้วก็ใน keyword ที่สำคัญที่สุดเนี่ยของฝั่งของคุณเจอโรมโพเวลที่ hint ออกมาเมื่อคืนก็คือยังมองว่าสัญญาณตัวเศรษฐกิจของตัวสหรัฐเนี่ยยังคงแข็งแกร่งแล้วก็เชื่อว่าโมเมนตัมของเงินเฟ้อเนี่ยหลังผ่านพ้นในฝั่งของตัววิกฤตในขาของตัวรัสเซียยูเครนเนี่ยก็จะทำให้ทิศทางของพลังงานปรับตัวลดลงแล้วก็เงินเฟ้อในช่วงถัดไปเนี่ยน่าจะค่อยๆถอยกลับลงมาทำให้ทิศทางของตัวตลาดหุ้นอเมริกาแล้วก็เช้าวันนี้ของตัวเอเชียเนี่ยตอบรับเชิงบวกกลับขึ้นมานะครับเช่นเดียวกันกับวันนี้ผมก็เชื่อว่าตลาดอาจจะมีจังหวะในการขึ้นไป test บริเวณแนวต้านประมาณ 1,680 จุดได้นะครับขณะที่กรอบแนวรับเนี่ยวางไว้ที่
อืม
1,650 ครับ
ค่ะอย่างในบ้านเราถ้าดูว่าจะได้รับอานิสงส์จากเรื่องของเฟดแม้ว่าจะเป็นไปตามตลาดคาดเนี่ยแต่ดูเหมือนว่ากลุ่มทั้งธนาคารแล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์จะกลับมาได้แรงเลยนะคะประเมิน2กลุ่มนี้ยังไงต่อบ้างคะ
ยังคงนะสะสมในกลุ่มของตัวธนาคารต่อนะครับเพราะว่าทิศทางของตัววงจรดอกเบี้ยขาขึ้นจะเป็นแรงหนุนค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของตัวหน้าหุ้นที่เป็นแบงก์ใหญ่นะครับเรายังคงชอบตัว K-Bank นะครับก็เชื่อว่า valuation ยังอยู่ในโซนสักประมาณราคาต่อมูลค่าทางบัญชี 0.7 เท่าเนี่ยต้องบอกว่า discount กว่าแบงก์ใหญ่ขนาดอื่นตัวอื่นๆนะครับก็
ค่ะ
วาง top pick ไว้ที่ตัว K-Bank ขณะที่ในกลุ่มของตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีจังหวะในการผันผวนกระแทกมาบ้างนะจากปัจจัยเฉพาะตัวด้วยแล้วก็สัญญาณของตัวหน้าหุ้น growth stock ที่โดนแรงขายเนี่ยสลับเข้าไปอยู่ในกลุ่มของตัว value มากขึ้นขณะที่ตรงโซนเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งในการเด้งสั้นขึ้นมาได้บ้างนะครับเพราะว่า
อืม
สัญญาณอย่างเช่น leading indicator อย่างต่างประเทศเนี่ยเช่นตัวหน้าหุ้น tech stock ในฝั่งของตัวอเมริกา NASDAQ เองหรือว่าหน้าหุ้น tech stock ของตัวจีนเนี่ยมีจังหวะในการ rebound กลับขึ้นมานั้นเนี่ยโมเมนตัมของตัวหุ้นอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราเนี่ยจะได้อานิสงส์เชิงบวกในภาพระยะสั้นนะครับกับมีจังหวะในการเก็งกำไรกลับขึ้นมาก็วางไว้1ตัวแล้วกันสำหรับตัวอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเก็งกำไรตัว HANA ครับ
ค่ะ
ฮาน่าถ้าเป็นแบงก์ก็เป็น K-Bank นะครับทีนี้ผมขออนุญาตกลับไปที่ประเด็นเรื่องของที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยนะฮะบ้านเราเองโดยปกติเราก็จะเห็นทางฝั่งของบ้านเราเนี่ยขยับดอกเบี้ยตามนะฮะทีนี้ถ้าบ้านเราขยับดอกเบี้ยตามขึ้นไปจริงครับกลุ่มต่างๆแต่ละกลุ่มจะได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
โมเมนตัมของดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยเชื่อว่าในระยะสั้นยังคงไม่รีบขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าด้วยเทรนด์ภาพระยะกลางเนี่ยอย่างเช่นปลายปีจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยอาจจะได้เห็นสัญญาณของตัวแบงก์ชาติเนี่ยขยับตัวอัตราดอกเบี้ยขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดกลับมา
ครับ
มองในเชิงของตัวผลกระทบเนี่ยแน่นอนกลุ่มที่ได้ผลกระทบเชิงบวกจากวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นคือกลุ่มของธนาคารพาณิชย์
ครับ
กลุ่มของประกันนะครับจากทิศทางของตัวอย่างเช่นสัญญาณของพวกอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากเนี่ยหรือว่าดูตามศัพท์ก็คือตัว NIM นะครับ Net Interest Margin เนี่ยจะมีจังหวะในการขยายตัวกว้างขึ้นนะครับทีนี้ก็อาจจะเพิ่มแรงสะสมในกลุ่มของตัวธนาคารแล้วก็กลุ่มของธนาคาร
ฮะ
ฝั่งของตัวประกันมากขึ้นนะครับขณะที่ตัวที่ดูเหมือนเป็น sentiment นะครับในเชิงลบตามทฤษฎีเนี่ยอาจจะกลับมามองในกลุ่มที่มีต้นทุนนะครับที่เรื่องของตัวการเงินที่ค่อนข้างสูงอย่างเช่นฝั่งของตัวกลุ่ม Finance ก็ดีนะครับกลุ่มของตัวโรงไฟฟ้านะครับที่มีหนี้เนี่ยที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศค่อนข้างสูงเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่โดนผลกระทบเพียงแต่ว่าโดยรวม overall เนี่ยผมเชื่อว่า ภาพรวมของการเชิงทฤษฎีกับเชิงปฏิบัติจริงๆเนี่ยสัญญาณของอย่างหน้าหุ้นกลุ่ม Finance เนี่ยที่จะโดนกังวลจากฝั่งของตัว Net Interest Margin เนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนใหญ่เขาจะให้น้ำหนักในขาของตัว สินเชื่อที่ growth มากกว่าซึ่งผมเชื่อว่าโมเมนตัมตอนโซนเนี่ยสัญญาณของตัวหน้าหุ้นกลุ่มทางด้านของตัว
ครับ
Finance เนี่ยยังสามารถที่จะขยับในฝั่งของตัว Loan Growth ได้นะครับโดยรวมก็คือ แบงก์ยังน่าสะสมขณะที่ตัว Finance เนี่ยหาจังหวะย่อนะครับผมว่าอาจจะไม่ได้แย่เกินไปนักนะครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณวิจิตรครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับกลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มแบงค์แนะนำเป็น
สวัสดีครับ
K-Bank นะครับส่วนส่งออกก็จะเป็นฮาน่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะที่วันนี้นะครับจะมีการเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์สำหรับหุ้น BBGI จะเป็นหุ้นน้องใหม่ที่เข้าจดทะเบียนนะครับคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าตลาดหลักทรัพย์ยินดีต้อนรับบริษัท BBGI จำกัดมหาชนเข้าจดทะเบียนและเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในกลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากรหมวดพลังงานและสาธารณูปโภคนะครับใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า BBGI วันนี้ 17 มีนาคมเป็นวันแรกนะครับดำเนินธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นเป็น Holding Company นะครับที่ประกอบธุรกิจหลักก็คือธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เชื้อเพลิงชีวภาพครับได้แก่เอทานอลและไบโอดีเซลกำลังการผลิต 1,600,000 ลิตรต่อวันนะครับซึ่งเกิดจากการตกลงเป็นพันธมิตรทางธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพระหว่างบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนกับบมจ.น้ำตาลขอนแก่นหรือว่า KSL นะครับซึ่งปัจจุบันบริษัทก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้แบรนด์ B Nature Plus แล้วก็ยังลงทุนกับพันธมิตรที่เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงจากสหรัฐเพื่อจำหน่ายสารให้ความหวานด้วยนะครับ BBGI มีทุนจดทะเบียนชำระแล้ว 3,615 ล้านบาทมูลค่าตราไว้หุ้นละ 2.50 บาทแต่ราคา IPO คือบาท50 ตังค์นั่นเองนะครับ ก็เสนอขายต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ IPO 433.20 ล้านหุ้นด้วยกันนะครับ ทางผู้บริหารประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ. BBGI คุณกิติพงศ์ลิ่มสุวรรณโรจน์นะครับบอกว่า BBGI เนี่ยเล็งเห็นโอกาสการเติบโตของธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพที่มีมูลค่าสูงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การดูแลและส่งเสริมสุขภาพนะครับการเข้าจดทะเบียนก็จะให้เป็นไปตามแผนที่มีการวางยุทธศาสตร์ไว้ในการลงทุนแบบบูรณาการนะครับทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำตั้งเป้าว่าปี 69 เนี่ยจะมีสัดส่วนของ EBITDA จากการ ลงทุนในส่วนของกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพมูลค่าสูงที่ส่งเสริมด้านสุขภาพอยู่ที่ 50% ของ EBITDA รวมนะครับ BBGI มีนโยบายจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นในอัตราไม่น้อยกว่า 40% ของกำไรสุทธิใครสนใจอยากลงทุนในส่วนของ IPO ตัวนี้ก็ดูข้อมูลผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะมีอีกหนึ่งเวิร์กช็อปค่ะออนไลน์ที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะกับทาง TFEX ค่ะขอเชิญชวนผู้ลงทุนยุคใหม่นะคะเวิร์กช็อปออนไลน์ Robot Trade อาวุธไม่ลับสร้างกำไรด้วยระบบเทรดอัตโนมัติ มาฟังไอเดียเทรด TFEX ทำกำไรในสนามจริงนะคะแล้วก็สร้าง robot trade ของตัวเองได้ ด้วยการเรียนรู้โมเดลจาก TFEX Trader ตัวจริงค่ะรอบวันเสาร์ที่ 19 มีนาคมนี้พบกับหัวข้อก้าวสู่เทรดเดอร์ในยุค 2022 ด้วย Smart Trade and Smart Port นะคะ แล้วก็ Auto Wave โดยคุณทรงศักดิ์โถแก้วหรือว่าอาจารย์ต๋อมค่ะ เป็นนักลงทุนสไตล์ไฮบริดผู้เชี่ยวชาญการใช้ Auto Wave เจ้าของแฟนเพจ Stock Clinic Revolution นะคะ ในเวลา 10 โมงจนถึง 11 โมงครึ่งค่ะ ทาง เฟซบุ๊ก TFEX Station ลงทะเบียนรับเอกสารประกอบการบรรยายได้นะคะ ทาง www.tfex.co.th งานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
พักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ามาดูอีกโอกาสครั้งสำคัญของนักลงทุนในบ้านเรานะครับที่จะลงทุนกับ SME แล้วก็ Startup ผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ที่มีชื่อว่า Live Exchange ได้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้เจาะลึกกันครับ
ค่ะ
กลับมาช่วงนี้ในนาทีลงทุนนะครับเราจะคุยกันเรื่องของอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ในการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ในบ้านเรานั่นก็คือตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange นั่นเองนะครับมีความเหมือนและแตกต่างกับทางเซ็ตแล้วก็ MAI ยังไงรวมทั้งหลักเกณฑ์ต่างๆในการเข้าจดทะเบียนนะครับเป็นยังไงคุยกับทางผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange คุณประพันธ์เจริญประวัตินะครับคุยกับเรานะครับสวัสดีครับคุณประพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุทธิวัฒน์คุณสุตาครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นถามเรื่องของหลักเกณฑ์ในการเข้าจดทะเบียนในมุมของคนที่อยากจะระดมทุนนะฮะเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange ครับแตกต่างจากทางเซ็ตแล้วก็ MAI หลักเกณฑ์ต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับก็ขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะว่าตลาดหลักทรัพย์
ครับ
Live Exchange เนี่ยเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งที่3นะครับเป็นตลาดหลักทรัพย์ใหม่ที่
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์และสำนักงานกลต.และผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อ SME และ Startup ในการที่มีโอกาสในการเข้ามาระดมทุนนะครับขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนที่หลากหลายแล้วก็มีผลตอบแทนที่สูงแต่ก็ต้องมีความเสี่ยงมากขึ้นนะฮะทีนี้ ต้องอธิบายแนวคิดก่อนนะว่าแนวคิดในการทำ Live Exchange เนี่ย คือเราทำขึ้นมาเพื่อที่เป็นโอกาสของผู้ประกอบการในการระดมทุนนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น Light Touch Supervision ในการผ่อนคลายเกณฑ์นะครับการกำกับที่ลดลงมาเนี่ยเพื่อจะให้เข้าจดทะเบียนได้สะดวกขึ้นค่าใช้จ่ายถูกลงใช้เวลาน้อยลงนะครับ และอีกอันนึงก็คือการที่จะคุ้มครองดูแลผู้ลงทุนนะฮะ Investor Protection ที่เหมาะสมนะครับเพื่อ สร้างสมดุลระหว่างความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นกลุ่มผู้ลงทุนที่ดูแลตัวเองได้นะครับแล้วก็มีฐานะพอสมควรนะครับ อีกอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ information base นะฮะก็คือการทำให้นักลงทุนเนี่ยมีข้อมูลในการลงทุนแล้วก็การติดตามการลงทุนเราก็ทำระบบที่จะให้บริษัทแล้วก็ผู้ลงทุนเนี่ยมีการสามารถที่จะ มีข้อมูลพร้อมๆกันนะฮะ ทีนี้
อืม
คุณสมบัติเนี่ยนะฮะก็คือผู้ประกอบการนะครับต้องเป็นผู้ประกอบการที่เรียกว่ามีรายได้แล้วนะครับอยู่ในช่วงการเติบโตแล้วก็กำหนดว่าตัวผู้ประกอบการเนี่ยเป็น
ค่ะ
SME ขนาดกลางตามนิยามสสวก็คือมีรายได้50ล้านขึ้นไปถ้าทำ ธุรกิจในด้านของการบริการ
ค่ะ
100ล้านขึ้นไปเป็นภาคผลิตนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยก็เป็นสตาร์ทอัพที่เป็น post series A คือมี VC หรือ PE มาลงทุนเพราะว่า VC PE เนี่ยเขามีการวิเคราะห์การลงทุนก่อนแล้วนะฮะเขาถึงร่วมเข้ามาลงทุนนะฮะนี่คือตัวผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
อื
นะฮะน่าสนใจนะครับก็ฝั่งของคนที่จะเข้าจดทะเบียนเองก็ดีหรือแม้กระทั่งนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนก็ดีนะฮะจะต้องมีการศึกษาเกณฑ์ต่างๆที่กำหนดทีนี้คำถามสำคัญครับคนที่จะ
ม
เข้าไปลงทุนนะฮะ มันมีข้อกำหนดหนึ่งเกี่ยวกับเกณฑ์เรื่องของการซื้อขายเนี่ยนะครับผ่านสมาชิกของตลาดจะต้องมีหุ้นหรือว่ามีเงินเพียงพอสำหรับการซื้อขายอันนี้อยากถามเจาะลึกไปว่าทำไมจะต้องมีเกณฑ์นี้เข้าไปอยู่ในเรื่องของการลงทุนในตลาด Live Exchange ด้วยครับ
ครับก็คือเพื่อเป็นการที่จะ สร้างสมดุลกับความเสี่ยงของ
ครับ
เนื่องจากว่า SME Startup อาจจะมีความเสี่ยงในการทำธุรกิจระดับหนึ่งนะเพราะมีความอ่อนไหวนะกับสถานการณ์เราก็กำหนดนักลงทุนนะฮะเป็นกลุ่มนักลงทุนสถาบันนะครับ
ครับ ครับ
นะเช่น VCPE ด้วยนะฮะแล้วก็คนที่มีความสัมพันธ์กับบริษัทผู้ถือหุ้นกรรมการพนักงานผู้บริหารนะครับ แล้วก็กลุ่มนักลงทุนรายใหญ่นะ High Net Worth หรือ Ultra High Net Worth ที่มีความรู้มีฐานะนะฮะเช่นต้องมี net asset นะครับมีสินทรัพย์มากกว่า30ล้านขึ้นไปหรือมีรายได้3ล้านบาทต่อปีหรือมีพอร์ตการลงทุน8ล้านบาทอันนี้ก็เพื่อลดความเสี่ยงของนักลงทุนโดยที่
ครับ
นักลงทุนรายบุคคลหรือรายย่อยเนี่ยจะไม่ได้เข้ามาลงทุนตรงนี้นะฮะแต่ที่ระบบ
ครับ
อืม
การซื้อขายหรือการชำระราคาเนี่ยอันนี้ คือเราทำเพื่อเนี่ยป้องกันความเสี่ยงของนักลงทุนนะฮะและการตั้งราคารวมทั้งการส่งมอบเนี่ยแล้วก็กำหนดให้ซื้อขายผ่านโบรกเกอร์นะครับแล้วก็เป็นระบบ
ค่ะ
prepaid นะอย่างที่คุณสุทธิวัฒน์บอกเนี่ยก็คือต้องมีเงินก่อนนะครับ
ครับ
หรือมีหุ้นก่อนถึงจะทำการซื้อขายกันได้แล้วก็ส่งมอบกันในวันนั้นเลยวันที่ถึงนะครับโดยที่จะเปิดให้ซื้อขายทุกวันวันละ1รอบนะฮะก็
ครับครับ
bid ราคามาตั้งแต่ 9:30 นถึง 11 โมงนะครับแล้วก็จะ match ราคาให้นะครับแต่จะไม่ได้ซื้อขายทั้งวันเหมือนในเซ็ตและ MAI นะครับ
ครับครับแล้วประเมินในแง่ของสภาพคล่องเป็นยังไงครับคุณประพันธ์ฮะ
อืม
เนื่องจากว่าเราจำกัดกลุ่มนักลงทุนนะฮะโดยที่ไม่มีรายบุคคลเพราะฉะนั้นเราคิดว่าสภาพคล่องจะน้อยนะครับจะไม่ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงให้มีการซื้อขายแบบ
ครับ
วันละรอบเดียวนะครับ
ฮะ
อืม
แต่ในอนาคตนะครับถ้าเกิดตลาดนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะเปิดให้ซื้อขายระยะเวลาที่ยาวขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะให้มีรายบุคคลเนี่ยเข้ามาแต่ว่าต้องเข้ามาผ่านกองทุนแต่นั่นเป็นอนาคตนะที่
ครับ
อืม
เรากำลังมองไปถึงว่าถ้าตลาดประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ
ก็คือมองเผื่อไว้เลยในอนาคตก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งสำหรับนักลงทุนเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ อา
ทีนี้การที่เราทำ Live Exchange ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ความคาดหวังของเรานะคะในการที่ จะมีการระดมทุนให้กับผู้ประกอบการต่างๆ อาจจะเป็นการผ่อนปรนอะไรที่มันง่ายมากขึ้นเรามองประเมินความหวังจากการทำ Live Exchange ครั้งนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับก็การสร้าง Live Exchange เนี่ยก็ที่เป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับคนตัวเล็กอย่าง SME และ Startup เนี่ยเพื่อที่จะเข้าถึงเส้นทางตลาดทุนนะครับ
ครับ
ก็จริงๆก็ความหวังเนี่ยก็คืออยากให้เป็น ไลฟ์ที่เป็นตลาดทางเลือกเนี่ยเป็นทางเลือกที่คนเข้ามาเลือกใช้กันเยอะๆนะฮะจนกลายเป็นทางหลักในอนาคตนะครับ
อืม
แต่อีกอันหนึ่งที่อยากจะเรียนก็คือว่าการที่ตลาดทรัพย์ทำ Live Exchange นี่นะฮะนอกจากการระดมทุนของผู้ประกอบการแล้วก็โอกาสในการลงทุนของนักลงทุนแล้วเนี่ยเรายังทำ Live Platform นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มที่จะให้ความรู้นะครับแล้วก็เสริมสร้างความสามารถในการเติบโตขณะเดียวกันก็เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่เส้นทางตลาดทุนเนี่ยจริงๆ Live Platform เนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากให้ SME ในประเทศไทยที่มีมากกว่า3ล้านรายเนี่ยได้เข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์อันนี้เข้ามาใช้ฟรีเลยนะฮะ
ครับครับ
เพราะว่าเราอยากที่จะสร้าง Impact ให้กับเศรษฐกิจแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทยผ่าน Live Platform และ Live Exchange นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทจะต้องเข้ามาจดทะเบียนเท่านั้นสามารถเข้าไปดูก็ได้นะบรรดา
อืม
SME ต่างๆหรือสตาร์ทอัพต่างๆนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณประพันธ์ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไปเช็คตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับเช้าวันนี้ของนิเกอินะฮะครึ่งเช้าเองบวกขึ้นมาแรงเลย
ค่ะ อืม
3% เลยนะครับบวกขึ้นมา 767.88 จุดด้วยกัน
ค่ะ เช่นเดียวกับตลาดอื่นๆในเอเชียส่วนใหญ่จะเขียวทั่วหน้าฮั่งเส็งอิงก็ขึ้นแรงนะคะ 4% กว่าๆแล้วเมื่อวานฮั่งเส็งเนี่ยขึ้น 9% เลยนะคะคุณผู้ชมก็ภาพรวมทิศทางแนวโน้มดีเดี๋ยวดูกันต่อกับเซ็ตบ้านเราในวันนี้ว่าจะเขียวตามตลาดหรือเปล่านะคะ
ครับหมดเวลาของนาทีลงทุนนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ